สวยงามนะ
ป้า
ขอบใจจ้าลูกขอบใจจ้า
ไม่มีอะไรมาฝากก็
ค่ะ
ถึงบ้านพี่ใหญ่แล้วเรามาหอบของลงรถ
เอากอดไหม
เจ้าของบ้านน่ารักมากหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ น้องสาวน้องแววก็จะมาโรยเกลือนะคะ เกลือที่เรามีนี้ก็คือผสมกับทรายนะคะทรายทางเมืองเขาให้มานะคะ แล้วก็เราไปซื้อเกลือเองแล้วมาโรยให้น้ำแข็งในทางเดินละลายอย่างนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีไปรษณีย์มาเนาะวันนี้เดี๋ยวเขารถเขาจะไม่ลื่นอีกอย่างหนึ่งเราจะออกไปข้างนอกด้วย เราก็จะได้เอารถออกง่ายสะดวกนะคะ หลังจากนี้เราจะไปสวนสาธารณะแล้วก็จะไปกินข้าวบ้านพี่ใหญ่กันนะคะ เป็นวันที่สองตามกันไปเลยนะคะ ไปสวนสาธารณะแล้วก็ หลังจากนั้นไปบ้านพี่ใหญ่กันค่ะ เป็นวันที่
ไปตัดอ้อยนะคะ
กำลังจะไปตัดอ้อยกันค่ะ อันนี้คือเป็นวันที่สองกันนะที่พี่มาอยู่ที่นิวแฮมเชอร์คอนคอร์ดหลังจากกินกาแฟเสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินในสวนสาธารณะนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ หลังจากเดินสวนสาธารณะเสร็จแล้วเราจะไปไหนนะน้องแวว เราจะไปกินข้าวบ้านนะ
บ้านพี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่สาวอีกคนหนึ่งที่เป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่เขาก็จะทำอาหาร late lunch ทำเลี้ยงที่บ้าน หลังจากเรามากินกาแฟแล้วเรามาเดินที่สวนสาธารณะนิดหนึ่ง แล้วเราจะไปเข้าที่บ้านพี่ใหญ่กันนะคะ สวยไหมคะทุกคนค่ะสวยมากก็คืออย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่ามันเป็น first snow หรือครั้งแรกของพี่
มาตามหาหิมะก็ไม่เจอหิมะ
ก็ขอบคุณคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องสาว ที่ย้ายมาอยู่รัฐนี้ ทำให้พี่ได้มาหาและได้มาเห็นหิมะสมใจปรารถนานะคะ ก็
สวยมากอ่ะดูสินะ
มาดูชมภาพวิวดูสวยมากค่ะทุกคนค่ะ
มัน อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเอง
อันนี้คือเขาตกเบาๆเนาะวันนี้เขาไม่ตกหนัก แต่ว่ามันเป็นความขาวโพลนที่เขาตกเมื่อวาน ว้าว
ใน วิธีสาธิตการทำ Snow Angel นะคะ จากคนฟลอริดาค่ะ เขาก็ทำได้ดีสวยงาม
สนุกมากทุกคนค่ะ
Snow Angel นะคะ วันนี้มาเองจากฟลอริดาค่ะ
มาดูสิว่ามันจะเป็นไหมอะ
ลุกขึ้นมาตี อ้าวก็เป็นอยู่นะ เป็นอยู่มีปีกอยู่นะปีกอยู่ปีกโอ้สวย
ไม่เป็นปีกสวยใช่ไหมขาหาย หานออกไม่ได้ ฮัลโหลป้า
เข้ามาเลยลูก
เอาตะกร้ามาฝากใบหนึ่ง
จะมีชุดไทย
สวยไหมป้าของฝากเล็กๆน้อยๆขอกอดหน่อยนะคะ
โอ้ ยงามจังโอ้ ขอบใจจ้าลูกขอบใจจ้า
ไม่มีอะไรมาฝากก็เลยได้กระติบข้าวเหนียวมาฝากอันหนึ่งตะกร้าหมากน่ารักไหม
โอ้โห แล้วป้าจะฝากเอาอะไรไปฝากล่ะ
ไม่ต้องฝากนี่ป้าเปิดอย่างนี้
อ๋อ
เปิดนี่ไงก็หนูก็จะเอามาฝากป้ามันเห็นมันน่ารัก
โอ้ น่ารักเนาะ
จาก
บีบแต่ใส่รถกัน
นี่ค่ะ พวกเรากำลังจะเดินทางไปบ้านคุณใหญ่กันใช่ไหมคะ
จ้า
ไปทานกลางวันก็คือเขาเรียกอะไรนะ คือ welcome
ร้าน
lunch ก็คือป้านันนะคะ สวยมาก ป้าน่ารักนะคะ
อืมขอบใจจ้า
กล้องสวยอ่ะ
ต้องสวย ป้าก็น่ารัก น้องสาวก็น่ารักก็ขอบคุณนะคะที
กล้องสวยมากเลย
่ กัลยาณมิตรที่ดีต่างรัฐที่เราได้มาเจอกันเนาะ
จ้าขอบใจ
ก็ขอบคุณ
กล้องสวย
จ้า
นะคะสวยค่ะนะคะ
อ่ะ
<laughs> โอเค
แววก็หน้าตาเบิกบานแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ไหมก็คือยิ้มได้สดใส
จ้า สดใส
ค่ะหลังเบลอเทอร์เลยค่ะ
ถึงบ้านพี่ใหญ่แล้วเรามาหอบของลงรถก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
เรามาทานกลางวันด้วยกันนะคะ ทุกคนมาถึงบ้านพี่ใหญ่กันแล้ว
ตะกร้าตะกร้านะคะตะกร้าอาหาร
ตะกร้า
ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกระติบเบลเลอร์เลยค่ะ
เดี๋ยวเอาถือ มาเลยวะมา
บ้านพี่ใหญ่สวยมากค่ะนี่บ้านพี่ใหญ่นะ เรามาบ้านพี่ใหญ่กันจ้ะ
Snowman ค่ะ
snowman พี่ใหญ่ทำไว้รอแล้ว เดี๋ยวเราลงมาดู snowman ตอนนี้หิวก่อนหิวก่อน อันนี้คุณดีเสหลังบ้านพี่ใหญ่สวยมากค่ะ
ระวังนะเดินระวัง
ป้าหนักไหม
ไม่หนักเลยลูก
จ้า ขึ้นบ้านพี่เขานะ ไหวไหมป้า
มาให้แววถือกับจิบข้าวเหนียวมา ป้าก็พยุงตัวเองขึ้นมา
ระวังนะลูกตรงนี้มัน
ค่ะ
มันลื่นนะระวังนะคะ
ไป
ลื่นนะ
เราไปเจอกันตอนที่ไปเจอเจ้าของบ้านเลยนะ แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
นึกว่ากด
อ๋อ
เอากอดไหม
เจ้าของบ้านน่ารักมากอะ
โอ้
โอ้ ของหวานคือแบบ
แต่บ้านก็สวยบ้านก็สวย
สวยมากอะพี่เขาจัดอะของหวานต้อนรับแบบ
อันนี้ เขา
โอ้ยอลังการงานช้างแท้
มันไม่ได้อลังการเลยง่ายนั่นง่ายสุดแล้ว
ง่ายสุดแล้ว
นึกอยู่จะทำอะไรดีวะทำอะไรดีวะ
โอ้อันนี้ดีแล้วเนาะ
ปะ ถ้า
นี่ข้าวผัดสับปะรดดูซิเอาสับปะรดมาปิ้งให้มัน
ดูสิเนี่ยอลังการพี่ก็ต้อนรับเราแบบ
จัดเลยค่ะ
เชิญ
อืม
ไม่ต้องสวดหรอก
เฮ้ย ไม่ต้องสวดใช่ไหม
ผมแววเลย
กินส้มตำกันนะ
เมื่อกี้ชิมส้มตำแล้วมันแสบท้อง
อันนี้ของแวว
ค่ะ
ขออนุญาตกินเดทก่อนนะ
เอา เอามือที่พ่อที่แม่ให้มาแล้ว
จัดเลยนะ
อื
จัด
เป็นอะสวยงาม
ม
อันนี้ข้าวผัดนี้ก็แบบอลูอลางานสร้างอ่ะ
แววพี่
อืม
เอา ส้มเอาสับปะรดไปปิ้ง
มันจะได้หอมใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหไม่เคยรู้เลย
นานๆจะมีญาติมาบ้าน
ส้มตำเลย
ญาติ มาจากทางไกล ญาติมาจากทางไกล
น่าทานมากแซลมอน
เคยรู้
มาเอาอีกสิให้มันแค่นั้นค่ะ
เคยรู้จักกันดักแล้วยัง
ค่ะยังไม่เคยเจอสักครั้งมาคราวแรกจะมาไกล <laughs> ขอบคุณมากค่ะเห็นแต่มาไกลก็
เอากินไก่แล้วค่ะเด้อ
เรื่อย
ส้มตำค่ะ ละห้อง
ปัญหา
คนละห้อง
วันนี้ขอตัวกับมือนะโต๊ะสวยขนาดไหนก็ยังกินกับมือ
กินโอ้ยกินไปเลย
เปรี้ยวไปหน่อยนะของเราเนี่ย เปรี้ยวไปหน่อย
เกือบเปรี้ยวพี่ยังเกือบเปรี้ยว
น่าจะบอกให้ใส่น้ำตาลเพิ่ม
เอาไปใส่ไปแล้ว
ช้าแล้ว
เมื่อคืนนี้พวกหนูกินข้าว
ของป้านันโอเคปะ
เที่ยงคืนนะพี่ใหญ่ กินข้าวเที่ยงคืนกันสองคน
อ๋อเหรอพี่บอกแววว่า มันออกเย็นมันคงจะกินมาแล้วละมั้ง
กินมาแล้วแต่ว่ามาถึงมันก็อดไม่ได้ไง
เอามาแล้ว
พอแล้วพี่ค่อยๆตัก
ไก่นี่นะ
ดู
อยาก
คือเขาบี้
ของป้านันเปรี้ยวป้าของป้านันนะ
เขาบี้จนอย่างนี้ไงแล้วใส่ไป
พอดีจ้ะ
ลองลองหน่อย
เฉยๆไม่เป็นไร
เปรี้ยว
ของป้านันไม่ได้ใส่นี่ใช่ไหม
ไม่ได้ปลาร้า
จริงป่ะ หนูแกะเนื้อให้ <laughs> มึงป้าอย่ามองหนูอย่างนั้นสิ
อ้าวแล้ว
หัว หัวอันหัวล็อบสเตอร์หนูชอบนะ
อืม คนแก่คนสมัยก่อนชอบแทะกิน
กับอะไรนะ นะพี่ปา
แล้วก็
โอ้โห
ถ่ายรูปหน่อยสิ10 วินะคะ
แล้วยูจะอยู่ตรงไหน
นี่นะ
จะเห็นยูไหม
ตรงนี้ก็ได้
อาจจะหันยังไงให้เห็นยู
เดี๋ยวยูมาเดี๋ยวคุณแววมาตรงเนี้ย นะพี่ใหญ่มองมาดูแววไม่ลองดูกล้อง
อ้าวมันตัดไปแล้วเหรอ
ไม่ทัน ฉันก็ขเมลพงไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่10 วินะคะ เดี๋ยวยกกระติกข้าวก่อน เป็นสาวเขมรกระติกข้าวนะคะ เออไม่เป็นไรหรอก รูปนี้นางหันมาดูแวว
เออน่ารัก น่ารักนะเออจะแบบ
รูปนี้นะนางไม่ดูกล้อง
ภาพไม่ตั้งใจอ่ะ
น่ารัก
น่ารักไหม
ธรรมชาติ
น่ารักหนูชอบแบบนี้คือแบบ
อืม
บอกอะไรของมัน ไอแววเนี่ย
เขาทำหลายชั่วโมงเดี๋ยววันนี้ จ้ะ
ถ้วยน่ารักมากค่ะทุกคนค่ะ
อืม
อ๋อมันเป็นฝน มันจะมีทางนี้มันจะเฉียงไป
ตั้งแต่เซรั่มไปแล้วตั้งแต่เซรั่มไม่มีเลย
อืม มันจะเฉียงไป
พอมาถึงลอนดอนเดเรียถึงมี
ของเรานี่เยอะเลย
มาช่วยลอนดอนเดเรียมีมา
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เราไปดูพี่ใหญ่ปั่น snowman ไว้ข้างหลังบ้านเนาะเดี๋ยวเราไปดู snowman กัน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลงไป เล่นกับ snowman กันข้างล่างเลยนะคะวันนี้พี่ๆน้องๆจะพากัน
อ้าว เตรียมตัวพร้อมแล้วเหรอ
<laughs> ไปปั้น snowman รู้สึกว่าพี่ใหญ่จะปั้น snowman ไว้ตรงนั้นนะคะเราจะลงไปหา snowman
เดี๋ยวพี่ไปใส่สีแดง
อยู่ในรถนี่
วันนี้หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ตอนแรกพวกเราว่าจะมาลงมาเล่นมาเล่น snow ตรงนี้เนาะหิมะหลังบ้านพี่ใหญ่ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือหลังบ้านพี่ใหญ่นะคะ เห็นไหมทุกคนค่ะ ผลสุดท้ายพอเราลงมาจากบ้านแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบ เดินลงมาแล้ว พี่ใหญ่เขาลื่นลื่นอย่างรุนแรง ลื่นหิมะ ล้มกระแทกอย่างรุนแรงนะคะ วันนี้พี่ก็คงต้องไปแล้วนะคะ จบคลิปที่2เพราะว่าเราต้อง พาพี่ใหญ่ไป อาจจะต้องพาไปหาหมอ หรืออาจจะต้องไปดูว่าพี่เขาเป็นยังไงบ้าง ก็มันเป็นการเที่ยววันนี้เป็นการเที่ยวที่สนุกสนาน แล้วก็หลังจากกินข้าวบ้านพี่เสร็จแล้วพี่เขาก็อยากจะพาลงมา ดู snowman พี่เขาตั้งใจมากที่จะปั้น snowman ให้พี่ป่านะคะแต่ผลสุดท้ายกินข้าวเสร็จแล้วลงมาจากบ้าน แล้วมันทางลงมา น้ำแข็งตรงทางเทเกลือน่ะ เราเทเกลือไว้แล้ว แต่ว่าเราไม่คิดว่าจะลื่นนะคะ แล้วมันเกิดอาการลื่น พี่เขาก็เลยลื่นแบบ หัวฟาด เอวฟาดอย่างแรง วันนี้พี่ปาคงต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย